สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา3335 Brew นะครับ วันนี้เราก็ออกนอกสถานที่กันนะ เราอยู่ที่ร้าน Bottom Up ทองหล่อนะครับ กับงาน
Bangkok Brew Festival Bangkaew Brew Festival นะครับผม
บางกอกเฮียบางแก้ว มีหลาย ๆ อย่างนะ เกี่ยวกับเบียร์ก็คือเริ่มด้วยการประกวดทำเบียร์
เบียร์
ต่อด้วยการเสวนานะครับ เกี่ยวกับมาตรา
ใช่
32 จะโฆษณาได้ไหมอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการ
ชิมเบียร์นะครับที่เรามีมากกว่า30 brewer นะฮะมาให้เราได้ชิมกันได้ครับ
ไปเดี๋ยวดูกันในงานนะครับ
โดย
ข้างในเนี่ยเขากำลังประกวดเบียร์กันอยู่นะ
ครับ ใช่
ก็มีแบบกรรมการแบบจากแบบโหกรรมการเยอะมากนะครับ จากเพจต่างๆ
ครับผม
เนี่ย ตอนนี้เราก็รอกันไปก่อน
ครับผม
คอแห้งนะครับ
ยังพูดเหมือนเดิม
เหมือนกับว่า กฎหมายเหล่านี้มันต้องหายไปจากเราในวันใดก็วันหนึ่ง
อืม
ถ้าเรากบฏพร้อมๆกัน
ทุกคนคะ
ยกเว้นว่าถ้าเรากบฏพร้อมๆกัน เพราะ ฝั่งนี้ก็ทำงานอย่างหนักมาก เพื่อจะไปปลดล็อกตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นตัวหนังสือเดี๋ยวเราก็รู้ว่ามันยากมากนะฮะ
ค่ะ
ต้องบอกว่ามาตรา 32 เนี่ยพอมันเป็นการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่อะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องไปดูตัวบทกฎหมายก่อน ว่ากฎหมายมันเขียนว่ายังไงนะครับ
อืม
แล้วก็เอามาแปลดูว่าเราทำอะไรได้แค่ไหนนะครับ
ไว้เพราะอย่าไปกลัว แม่งโคตรเล็กแต่ไม่ต้องเล็กเป็นร้อยเล็กเป็นพันเล็กเป็นหมื่นเล็กเป็นแสนเพราะเราไม่มีที่วิธีอื่นปล่อยให้ทางอาจารย์ปล่อยให้ทางพี่ๆน้องๆเดินคู่ขนานแสดงว่าวงการคราฟต์เบียร์มันคือโลกสองใบเราเดินคนละแนวบนดินเดินไปแต่ได้ใต้ดินต้องไม่หยุด
ค่ะ
นั่นคือวิธีการ
ต้มทั้งแผ่นดินกันต่อไป
มุดดินกันต่อไป
มุดดิน <laughs> มุดดินกันต่อไปนะคะทุกคน
โอเคนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาดูบรรยากาศงานเบียร์กันนะครับผมดูกัน อันนี้เป็นเสริม ติดตามนะครับ passion ล้วนเลย ใช่ทำอันนี้ไม่ง่าย
โอเควันนี้ พี่ทำอะไรมาให้ชิมครับ
เป็น เป็น American stout ครับผมเราใช้โกโก้ที่มาจากจันทบุรี เพราะว่าพวกผมมาจากจันทบุรีกันและที่จันทร์มีการปลูกโกโก้ ก็เลยเลือกทำ stout แล้วก็ใส่โกโก้
เมื่อกี้ลองชิมไปแล้วนะครับโกโก้เนี่ยมาแบบแน่นมากเลยนะครับ
มอคค่ามอคค่า
มอคค่านะ ดีมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
Orange Extra Stout จะเป็น stout สายไอริช แบบที่บางๆ แต่ว่ารสชาติเข้มข้นขึ้นมาจาก dry stout นิดนึง
อันนี้เบียร์ของพี่เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นสไตล์ Golden Ale ครับ ดื่มง่าย สบายๆ
ครับผม
หอมไม่ขมมากชอบ IPA
ครับ รสชาติ หวานหอม
อันนี้มาจากไหนครับ
รามอินทรารามอินทรากทมครับ
เมื่อกี้ลองชิมไปแล้วนะครับ IPA นี่นุ่มหรือแก้วแรกไม่เป็นไร
ครับ
แก้วต่อไปเริ่มขม
<laughs> Double sip ตัวนี้ double sip
ครับผมดีมากครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ พี่ตั้มนะครับเป็น
American IPA แบรนด์ตั้มตั้ม
ตั้ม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 นี่เสียงอะไรบ้างพี่
ไม่ใช่ครับผมอันนั้นเราคิดไปเอง
อ๋อ เรียกว่ากินง่ายสบายสบายๆอยู่ balance กินง่ายมากครับ
หนักจากคนอื่นมาเบาที่พี่ครับผม
โอเคครับพี่
ขอบคุณมากครับ
ครับวันนี้คุณแบงค์ประทับใจตัวไหนบ้างครับ
ประทับใจ New England IPA ครับ แล้วก็wheat beer ทางฝั่งนู้น
ฝั่งโน้น
เป็นรสชาติเข้มข้นมาก ไม่เสียทีที่มา
มาว่าครับมาว่าเดี๋ยวขอกินตัวนี้หมดก่อน
ครับผมก็กลับมาแล้วนะครับ สติสตังค์
ครับผม
หลังจากที่เมื่อวานเราไปลุยงาน Bangkaew Brew Fest กันมานะครับ ก็กินเบียร์ไปโหเยอะมากเป็นไงบ้างครับแจ็คกี้เมื่อวานความรู้สึก
เยอะมากครับ เลยว่าประทับใจมากนะครับ เพราะว่าในงานเนี่ยก็รวม brewer หลาย ๆ ท่านด้วยกันนะครับ แล้วก็พี่ๆ แล้วก็เพื่อนๆ นะครับ brewer เนี่ยให้ความรู้แล้วก็แนะนำเทคนิคต่างๆ ซึ่งพอมาดูจากตัวเราแล้วเนี่ย <laughs> ตัวเราเล็กแค่นี้เองนะครับก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยงานอย่างเงี้ยอยากไปบ่อยๆ เพื่อเราจะได้ไอเดียกลับมา แล้วก็ได้แรงบันดาลใจจากพี่ๆเขา
เหมือนแบบว่าไปเปิดโลกนะแล้วก็มีความรู้เทคนิคอะไรแบบเข้ามาอีก
ครับ
มีประทับใจตัวไหนบ้างไหมครับ
โอ้ประทับใจก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็มีที่ชอบชอบเลยก็ตัว อเมริกัน IPA นะครับ แล้วก็มีตัว stout ด้วยที่ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะ ทั้ง 2-3 เจ้านี่แหละ ครับ แล้วก็โหมีเบียร์น้ำผึ้งด้วย
มีเบียร์น้ำผึ้งมีแบบที่ผมชอบนะมีน้องสองคนที่แบบว่าทำเป็นเบียร์เปรี้ยวแต่กินไปแล้วเนี่ยมันมีความเค็มขึ้นมาเขาบอกว่าใช้เป็นกรดมีเลคโตบาซิลัสอะไรสักอย่างนะครับเมื่อคืนนะพอจำได้อยู่แต่ตอนเนี้ยจำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้ว
แต่ว่ารสชาติแบบแปลกแล้วก็น่าจะเป็นเจ้าเดียวในงานด้วยมั้ง
อืม อืม
ที่ทำแบบเป็นเบียร์เปรี้ยวมานะครับ
เออ
แต่ว่าดีผมชอบมากงานเนี้ยแทบจะมีทุกสไตล์เลยนะ
ใช่ใช่
กินวนไปวนมาจนแบบว่าตอนหลังก็เริ่มแบบลิ้นก็ ไปหมดแล้วกินอะไรไม่ค่อยรู้รสแล้วนะครับแต่ว่าเบียร์ก็คือทุกเจ้าเนี่ยทำมาถือว่าโอเคเลยชอบอ่ะ
ฮะ อืม
งี้ดีกว่า
แล้วถ้ามีงานหน้าไม่พลาดแน่นอน
ถ้ามีงานหน้าก็เดี๋ยวอาจจะไปลุยใหม่นะครับถ้าไม่ติดอะไรซะก่อนดีใจนะมีบางคนจำพวกเราได้ด้วยเคยดูคลิปก็อันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็มีพี่ๆหลายๆท่านที่แบบว่าให้เทคนิค
อะไรซะก่อน อ่า ขอบคุณนะครับ คำแนะนำ
ความรู้มาว่าแบบใช้ตัวนู้นตัวนี้จำได้บ้างไม่ได้บ้างนะแต่ว่ารู้สึกดีครับที่แบบได้ไป
อืม
เจอกัน
ใช่ครับก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเราจะทำเบียร์อะไรกันเดี๋ยวฝากติดตามด้วย
อืม โอเค โอเค
ขอบคุณครับ
ครับ